หลังจากที่ทาง Google ได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ Android M หกจุดศูนย์ ไปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ใช้เครื่องของ Nexus รวมถึง Android One ด้วย เพราะได้อัปเดตกันไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากอัปเดตแล้วจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่เพิ่มขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก นอกจากเพิ่มความเสถียรแล้วก็ความรวดเร็วลื่นไหลบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ สำหรับฟีเจอร์แรกที่ถือเป็นนวัตกรรมสุดว้าวของ Android Marshmallow ก็คือ Google Now on Tap ค่ะ นอกจากที่จะมี OK Google ให้เราพูดเพื่อถามคำถามต่างๆ รวมถึงให้ข้อมูลใน Google Now ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่หน้าไหนของแอปพลิเคชัน จะแชทจะ Search หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ สามารถกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้ได้ งานนี้ก็จะเป็นการเรียก Google Now on Tap ออกมาสกรีนหาที่หน้าจอนั้น มันจะทำการสกรีนในหน้าจอนั้นว่าเราน่าจะต้องการรู้อะไรก่อนที่จะค้นหาคำตอบมาให้แบบอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น เรานัดกันจะไปกินข้าวใช่ไหม เราเสนอชื่อร้านไป ไม่รู้ว่าชื่อร้านอยู่ไหน กดเรียก Google Now on Tap ขึ้นมา แค่นี้ละค่ะ มันก็จะบอกแล้วว่าเดินทางไปร้านนี้ได้ยังไงบ้าง ฉลาดล้ำเฟอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขามีโดสมาเป็นตัวคอยจับนะคะว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยเคลื่อนไหวหรือเปล่า ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวนั่นก็คือตีความว่าไม่ได้ถูกใช้งาน และถ้าไม่ได้ถูกใช้งาน มันก็จะมีการเข้าสู่ sleep mode ปรับลดการใช้พลังงานแบตเตอรี่ แค่นี้ก็มีแบตเตอรี่เหลือเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นเพียบ ส่วนฟีเจอร์ต่อมาก็คือ App Standby ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือการที่มันจะไปดูนะคะว่า เอ๊ะ มีแอปพลิเคชันไหนที่เราเคยดาวน์โหลดมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเจอแอปพลิเคชันเหล่านั้น มันจะทำการตัดการเชื่อมต่อ แล้วก็ปิดการ sync ให้ทันที เพื่อเป็นการประหยัดแบตแล้วก็ประหยัด Data ด้วยค่ะ ฟีเจอร์ที่ สี่ ก็คือเรื่องของ Security หรือว่าความปลอดภัยค่ะ ก่อนหน้านี้เวลาที่เราจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มันก็จะมีแอป Permission ขึ้นมาขอว่ามันจะใช้งานอะไรบ้าง เชื่อว่าทุกคนแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่อ่านกด accept accept รัวๆ เพราะที่ฉันอยากได้แอปนั้นมากเหลือเกิน ทาง Google เลยมีการปรับใหม่ค่ะในเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ Android Marshmallow นี้เวลาที่จะขอ permission มันจะขึ้นมาหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้ว เวลาที่ต้องการจะเรียกใช้อะไรก็จะขอ permission แยกเป็นส่วนๆ ยกตัวอย่างเช่น เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจดโน้ตมา ถ้าเกิดมันต้องการจดโน้ตด้วยการอัดเสียง มันก็จะเด้งขึ้นมาขอ permission ที่จะใช้ไมโครโฟนแบบนี้เป็นต้น แต่ว่านี้เนี่ยก็จะเป็นการเด้งเตือนแค่ครั้งแรกที่ใช้แอปพลิเคชันนั้นๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวรำคาญค่ะ ปิดท้ายด้วยฟีเจอร์ที่ ห้า กับ Imprint ฟีเจอร์การสแกนลายนิ้วมือ งานนี้นอกจากสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกตัวเครื่องเพื่อความปลอดภัยได้แล้ว ก็ยังสแกนเพื่อใช้จ่ายเงิน และก็รวมถึงใช้จ่ายกับ Android Pay ได้อีกด้วยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ครบแล้ว ห้า ฟีเจอร์สุดว้าวของ Android M Marshmallow ที่ปล่อยออกมาสำหรับใครที่ใช้ Nexus กับ Android One ก็คงได้ทดลองเล่นกันไปแล้ว ส่วนใครยังไม่ได้ก็ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีตารางออกมาว่าอีกหลายๆรุ่นกำลังจะได้อัปเดตแล้วล่ะค่ะ